สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะเราจะพาไปดูผู้ชายกลุ่มเด็ดนะคะ เดี๋ยวขอผ่านช่วงน้ำตัวนี้ให้ได้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะปอสไลด์ไปนะคะ แป๊บนึงกระเทยก็กลัวน้ำ กูยอม โอ๊ย บุกฝ่าผ่าดงนะคะกว่าจะไปได้คลิปผู้ชายอาบน้ำแต่ละทีนะเหนื่อยกาย แต่ก็ต้องไปนะคะเพื่อแฟนคลับทุกคนนะคะเรียกร้องมา โชว์ของดีหน่อย ดาดา จะด่าไหมวะเนี่ย ใครอะ โอ้โหพอกระเทยมาปุ๊บนั่งกันอีกแล้ว
พี่แข่งนะ ไปแข่งอะพาน แข่งเรา
แม่ เจออีก
ไหนเล่า
เราไปดูตรงนู้นอีก ตรงนี้ไม่โชว์อะ ไอ้ดำ โอ้โห อุ้ยนี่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 เจอเด็ดไอดอล เจอเด็ดไอดอลอีกแล้ว มึงแน่จริงมาเนี่ย เพื่อเอ่อแฟนคลับทุกคนนะคะยอมเสี่ยงแบบเปียกน้ำ ขึ้นกันอีกแล้ว ไปดูผู้ชายผู้ชายถ่ายรูป
สวัสดี
ไอพวกที่คนเราถ้ามีดีของดีจริงเราไม่โชว์เลยนะคะอันนี้คือควยน้อย
รู้ได้ไงจับดูครับเนี่ย
<laughs> ไม่กล้า
นี่ไง ได้ของดีต้องดูตรงนี้เนี่ย ถ่ายรูปเรา
อยู่ในวงล้อมผู้ชายนี่มันเหนื่อยจริงๆนะคะ
เว้ยบังหมดเลยที่โดมมาเฮ้ยเว้ยเราไว้สัตว์
ต้องได้ภาพนะคะ นี่คือน้ำตกของน้ำไหลนะคะพาปีหนึ่งมาสอดทดสอบสมรรถภาพ
ใครด้านหลังวะใครด้านหลังน่ะเกม เห็นไหมจำเม็ดฮะ
ใจจะหาย สวัสดีทุกๆคนอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้น้องพีพีก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะมาเที่ยวที่น้ำตกคลอง น้ำไหลนะคะก็วันนี้จะพาไปดูผู้ชายเล่นน้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้เป็นบทบาทของน้องๆปีหนึ่งนะคะเพราะเมื่อวานก่อนเราเจอไปของปีสามนะคะ วันนั้นเจอปีสี่ วันนี้เจอน้องปีหนึ่งเป็นยังไงเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกลุ่มกลุ่มเด็ดนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึงเดี๋ยว ขี้ตะไคร่ตรง หินเยอะนะคะ เราจะพาไป กระเทยมา
เออมาผู้ชายหาย
ผู้ชายหายอีกแล้ว นะคะ หนีไปไหนกัน เรายังหา
แล้วถอดไปงี้ เฮ้เฮ้อันนี้อันนี้ไปไหนเนี่ย สไลเดอร์สไลเดอร์
โชว์โชว์มากเป็นคลิปนะคะ อันนี้คือน้องๆปีหนึ่งนะคะว้ายว้าย
ยังไม่เห็นเลยอะ
ของใครเด็ด ของใครเด็ดโชว์ คือตัวเองโชคดีตรงที่ว่าตัวเองเนี่ย แก่แล้วนะคะอยู่ปีสี่นะคะเลย วันนี้มาคุมน้องปีหนึ่งนะคะ เด็ดดวงทั้งนั้น เจมส์
ถามหายโยมบ้างเลย
มีแต่คนแซ่บๆทั้งนั้นนะคะ
เจ็บเขา
นี่ยังเหลืออีกกลุ่มนึงนะคะยังไม่ลงนะคะ
เอาสาระไอ้เหี้ย ว่าน้ำไม่เป็นเลย
ดูดูจู่ด้วยอยู่ตรงนี้ด้วย
เน่เน่เน่ดูนี่เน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 ่
ดึงดึงของเจมส์สิ กูมองทีไรกูเปรี้ยวปากตลอด นะคะ วันนี้ เราพอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะเป็นนางกินรีนะคะ คอยเล่นน้ำอยู่สระอโนดานนะคะ มีเหล่าคนทันนะคะ เล่นน้ำเต็มเลยนะคะ พีพีกันเทและอ้อยนะคะบ๊ายบาย นี่เด็ดสุดนะคะ